สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำชีสเค้กสไตล์ญี่ปุ่นกันนะคะ Japanese Soufflé Cheesecake นี่เนื้อนุ่มเบา เด้งดึงดึงนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนเลย เนื้อเค้กนะคะ นุ่มเบาละมุนมากนะคะ อร่อยมากนะคะ มันเบาจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะ ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ปิดเตา แล้วก็ยกลงได้เลยค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำชามผสมนะคะที่มีครีมชีสนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนให้ละลาย แล้วก็ใส่เนยลงไปนะคะ ตามลงไปเลย คนให้ละลายค่ะ เข้ากัน พอเข้ากันแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมสดนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วนะคะ ก็ยกออกนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาร่อนแป้งนะคะ ใส่ลงไปในส่วนนี้เลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วนะคะ ก็พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาแยกไข่ขาวไข่แดงกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไข่ขาวไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำไข่แดงทั้งหมดนะคะ มาใส่ในส่วนของครีมชีสเลยค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ ก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำส่วนไข่ขาวนะคะ ที่เราแยกไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะตีไข่ขาวนะคะ ให้ขึ้นฟองหยาบก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็ค่อยทยอยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ประมาณ 3-4 ครั้งค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปสักเศษ1/4ช้อนชานะคะ นิดหน่อย แล้วก็ตีต่อนะคะ จนตั้งยอดประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำส่วนไข่ขาวนะคะ มาตะล่อมใส่ส่วนของ ครีมชีสนะคะ 2-3 ครั้งนะคะ ตะล่อมเบาๆ เราสามารถนำส่วนที่ผสมไปแล้วนะคะ นิดนึงเนี่ย สามารถเทวนกลับเข้ามาที่ส่วนไข่ขาวก็ได้ค่ะ แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมพิมพ์นะคะ วันนี้ส้มใช้พิมพ์2ปอนด์นะคะ ถอดก้นได้นะคะ แล้วก็รองกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเทใส่ พิมพ์กันเลยค่ะ เดี๋ยวกระแทกไล่ลมนิดนึงนะคะ โอเค แต่ว่าวันนี้เราจะอบแบบรองน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำเข้าไปในนี้เลยเนี่ย น้ำมันจะซึมเข้าไปในถาดพิมพ์ได้ เพราะว่ามันเป็นพิมพ์ถอดก้นเนาะ เราก็เลยจะลองถาดอีกถาดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่น้ำเข้าไปที่ถาดด้านนอกนะคะ เอาเข้าอบกันค่ะ เอาเข้าเตาอบรอบแรกนะคะ 160 องศานะคะ เป็นเวลา 20 นาทีค่ะ พอครบเวลา 20 นาทีแล้วนะคะ เราจะลดอุณหภูมินะคะ ให้เหลือ 110 องศานะคะ แล้วก็อบต่อนะคะ เป็นเวลา 60-70 นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพักไว้ให้เย็นสักแป๊บนึง แล้วค่อยนำออกจากพิมพ์ค่ะ